ช่วงนี้จะเป็นโชว์พิเศษจากเทรนเนอร์ทั้งหกนะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มโชว์เนี่ย ผมจะประกาศปิดโหวตนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกไม่ถึงครึ่งนาทีนะครับรักใครเชียร์ใครตัดสินใจรีบโหวตเดี๋ยวนี้เลยครับโอกาสสุดท้ายแล้วครับ เอาละครับ ได้เวลาแล้ว ผมขออนุญาตนับถอยหลังเพื่อปิดโหวตเลยนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปิดโหวตครับ ตอนนี้พบกับโชว์พิเศษจากเราเทรนเนอร์ทั้งหกนะครับเราจะได้พบกับตัวตนที่แท้จริงของเขากับบทเพลงซึ่งเป็นผลงานของพวกเขากันเองเลยครับเชิญพบครับ
มามาอาหามาเลย อย่าต้องเฉยเมยเดินสิเดินเข้ามา เชิญคุณพี่ทั้งคุณลุงคุณอา มามาฝากขามาสิมาทางนี้ มามาอาหามาเลยใครยังไม่เคยก็น่าจะลองสักที มาเติมความสุขแบบกึ่งกินพอดี เข้ามาหน่อยเซแล้วคุณจะติดใจ
อย่าช้านะให้ไวหน่อยสิครับ ไม่เอาอะนะ อย่าทำเป็นเขินอายกลัวกลัวกล้ากล้าไม่น่าก็คงเช้าตาย ถ้าใจยังหนุ่มก็ยังไม่น่าหมดไฟ มามาไวไวมาสิมาทางนี้ มามาอาหามาเลย อย่ากลัวนักเลยประเดี๋ยวก็เชยทั้งปี พระแมวไม่อยู่ก็เอาอย่างหนูบ้างสิ มามาคนดี มาสิเรเข้ามา
ไอ้วางตายแน่ตายแน่ไอ้วางไอ้วางตายแน่ตายแน่ ไอ้หวัง ไอ้หวังมันชอบขับรถ เหยียบหมดไม่บรรยะบรรยัง ลดความตั้งหลายตลบ เกือบเป็นศพมาแล้วหลายครั้ง ดีบุญไอ้หวังยังช่วยไม่งั้นก็มวยมรณังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ แน่ เฮ้อไอ้หวัง
ไอ้หวังมันอารมณ์ร้อน ข้างห้องมันตกหลุมพราง
เหยียบรถสวีสวา ขับปาดหน้ารถโกดัง ดีบุญไอ้หวังยังมี ไม่งั้นต้องสีเป็นผีต้องฝังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่เฮ้ยเฮ้ยไอ้หวัง
รู้ตัวหรือเปล่า เธอทำอะไรให้ชีวิต ของฉัน มากมายเท่าไร ที่ได้จากการที่มีเธออยู่ข้างกัน
เป็นความอบอุ่นในหัวใจ เป็นความยิ่งใหญ่ของทุกวัน เป็นจุดมุ่งหมาย และเรี่ยวแรงใจอันสำคัญ
เพราะว่าเธอนั้นคือดวงใจ ของฉัน ที่ทำให้ทุกๆวันฉันเดินสู้ต่อ ต้องล้มแล้วลุกเท่าไรไม่เคยจะท้อไม่เคยหวั่นไหว ขอเพียงยังมีเธออยู่ด้วยกัน ตลอดไป
เมียคอยมาคุม เมียคอยมาคุมเมียมาคุมเมียมาคุม จะทำอะไรก็มาคอยยืนคุม จะพูดกับใครก็มายืนคอยคุม คุมตลอดวันมันน่ารำคาญใจ ไม่มีเวลาที่ก็จะเป็นจะใครเขาวันวันก็เอาแต่ทำงานละจนกลับบ้านเองเราเก็บจากงานต้องต้องกลับบ้านละให้มันตรงเองมันสุดจะเซ็งนะเบื่อรำคาญเพราะว่ามีเมียคอยมาคุม คอยมาคุม
เมียมาคุมเมียมาคุมเมียมาคุม จะทำอะไรก็มาคอยยืนคุม จะคุยกับใครก็มายืนคอยคุม คุมแต่ละวันมันน่ารำคาญใจมาคุมกับใจมาเลยเมื่อตาไม่ว่าจะทำอะไรไม่ว่าจะมาไม่ว่าจะไปแล้วก็ไม่เคยหา
ตามหลังจะ
โอ๊ย
จะสั่งจะเบาโมเมียเรายังคอยมาคุม เมียคอยมาคุมเมียมาคุมน้ำมันมาคุม
จะทำอะไรก็
มาคอยยืนคุม
จะคุยกับใครก็มายืน
ก็มาคอยยืนคุม คุมตลอดวันมันน่ารำคาญ
ตลอดวันมาน่ารำคาญใจ
ขอบคุณครับ